สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบพ้อกันนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวบอยสิมีเมนูมาจัดสู่เบิ่งครับ ก้อยรวมมิตรครับเอาแบบใส่ทุกอย่างที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้เลยครับผมเริ่มบางแรกแหกมาด้วยเสือร้องไห้ครับผมนี่เลยครับได้มาสดๆใหม่ๆบักพร้าวได้ทางนี้ท่านผู้ชม สดๆใหม่ๆครับเฟียหนวมๆเลยครับ ก้อยก้อยเมนูนี้เดี๋ยวใส่เบิดทุกส่วนเลยครับยังอุ่นๆอยู่นะครับเนาะ โอ้ นี่บักพร้าวบ่ค่อยหนาครับ มันสิมีอยู่เมนูหนึ่งครับเมนูบักพร้าวเสือเบือนผู้ใดมาก็ถามหาครับเมนูนี้เป็นเมนูเด็ดประจำร้าน เนื้อปลาแล้วบักพร้าวเลยครับได้ใส่ก้อย นี่ครับ ชึบ นี่ถ้ามันแข็งๆมันนี่ครับไปใส่ นี่ครับแกนปักๆเลยครับเนี่ย ทีเด็ด กรอบดีครับ ควบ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 เลยครับ อ่าผสมผสานกันไปครับอันละเล็กละน้อยครับ ได้บักพร้าวแล้วต่อไปสะโพกบุกดาครับท่านผู้ชมพี่แกนปักๆเลยครับ มาสดๆใหม่ๆครับ เดี๋ยวเราจะปาดไปตามแนวนี้เลย <laughs> ลมปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับ สดๆของแท้ครับเบิ่งความใสของเนื้อครับ ทีเด็ดครับปาดเราต้องมองเนื้อแดงๆงามเลยครับ โอ้ยสวยแห้งเนื้อก็ได้ เบิ่งตามเส้นตามลายเนื้อเด้อพี่น้องท่านผู้ชมนี่ครับเนื้อมันสิเป็นเส้นไปจังซี่เนาะครับเนาะ เส้นมาตามนี้เราต้องหั่นตัดด้วยครับเด้อมันจังสิบ่หยาบครับผม หั่นตัดไปเลยครับตอนนี้ไงอีเปื้อจังซี่เลยครับ อ๋อประมาณนี้ครับ พี่ครับเบิ่งเนื้อสดแห้ง เหลี่ยมภาพภาพเลยครับใสปิ้งใสปิ้งปิ้งเลยครับ สุดครับ อ่าส่วนต่อไปครับเป็นพวกนี่กลุ่มของกลุ่มเครื่องในครับผม นี่เลยมื้อนี้ได้งามแห้งครับใส่อ่อนได้อ่อนอีดีหลัวเลยครับพุ่นเด้อ อุ้ยที่เด็ดครับ เต็มดีซ้ำนะเดี๋ยวเอาไปสุดท้ายครับมันสิมีเพียอยู่ข้างในนะครับเนาะเอาพวกทางนี้ก่อนข้างหน้าครับ ข้างหน้า อืมอย่างละเล็กละน้อยครับอันละคำสองคำ ผสมกันไปครับดอกจอกครับผม ใส่เข้าไปครับ นี่ สามสิบกีบครับผม นี่เลย อ๋อมองเงาเงากกๆนี่ครับมันยังกรอบดี ใส่เข้าไปครับ ละนิดละหน่อยครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไข่หลังครับท่านผู้ชมหรือว่าไตงัวนะครับเนาะหรือว่าไข่ดันนี่นะครับเนาะ สดๆเลยครับ ไปครับ อืม กับแม่นในหมูกับแม่นซิงกี้ครับตัวนี้ ผสมผสานกันไปครับหัวใจครับผม สดๆใหม่ๆเลือดซิบๆเลย นะครับอย่างละเล็กละน้อย ต่อไปเป็นในส่วนของตับนะครับ เหลี่ยมภาพภาพพี่น้องท่านผู้ชมเอ้ย สุดคักดีครับ อันนี้เป็นตับย่อนนะครับเด้อนี่เป็นติ่งออกมานี่ครับยื่นออกมาจากตับเต็มนี่ครับ ตับย่อนตับต่อตับอ่อนอันเดียวกันเบิดครับ ใส่เข้าไปเลย เปิดหน่อยครับ นี่ครับรุ่นนี้เลย อืม นี่ครับ ใส่ปิ้งนะ สุดคัก ตับหวานตับหวาน เนาะยังบ่ทันเบิดเด้ครับพี่ อันนี้เป็นบักบกนะครับเนาะ บักบกงัวครับ นี่ครับตอนนี้ไงยังสีนี่มันสิอยู่น้ำมัน ขาหนีบนะครับ อยู่น้ำขาหนีบ ส่วนที่พลอยที่สุดในโตงัวครับผมเดี๋ยวลืบเอาไขมันออกกัน ส่วนนี้สิบ่มีความเหนียวแม้แต่หน่อยเดียวเลยครับ เบิ่งข้างในครับ เนี่ยกรึบๆเลยล่ะนี่ นี่เลยครับ มักกะบกอ่า ต่อไปก็จะเป็นไส้ไปแล้วครับ สาวใส่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับพี่ สุดยอดเลย เอาประมาณนึงก็พอ เห็นว่าไปใส่อ่อนกันร้อยหยาบ่ได้คันสิกินสดนี่มึงได้เพียสิแตกใส่ตากล่องมาเนี่ย นี่ครับมาละ ตัวนี้จะยังเป็นเพียอ่อนอยู่ด้วยครับเด้อท่านผู้ชม นี่ครับ สิเป็นอ่อนๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับมากับใส่สดๆกับตัวงัวเลยครับนี่ อำล้ำเลยละครับนี่เป็นไส้หวานนะครับ นี่ครับบีบออกก็จะเป็นจังซี่เลยไปอยู่ในลาบเขานี่โอ้ที่เด็ดเลยครับนี่ คักโพด ผู้ใดบ่ถนัด ดิบกินสุกก็ได้นะครับเอาไปคั่วก็แซ่บครับ มีทั้งดิบทั้งสุกนะครับ เอาทุกอย่างที่เราหั่นไว้ซอยไว้นะครับลงหม้อเลยครับ บึ้ม เดี๋ยวมาเริ่มปรุงรสกันเลยครับท่านผู้ชม นี่เลยครับวันนี้ใส่เป็นบีสดเลยนะครับเนาะ คลิปนี้เฮ็ดกินเองครับใส่บีสดครับ สดๆครับนี่เบื้องสีตับนี่ครับอันเดียวกันครับกับตับที่เราซอยไปมัน นี่นะครับกูนะโอ้ ยางย่อยๆ โอ้โหที่เด็ดเลยครับบีบกับบ่อยากออกไปได้เลยมันแตกใส่ก้นแล้วโอ้โหครับ อืม นี่นะครับขมจนย่างเดาไปแล้วนี่ นี่นะครับเลี้ยงเออเลยครับขมเป็นขมเลยนี่ ต่อไปเป็นในส่วนของเลือดนะครับ เลือดเท่านี้ใส่เป็นนี่ครับเป็นเลือดโค้งนะครับพี่น้องท่านผู้ชมมาสดๆด้วยกันมากับตัวงัวนี่แหละครับ นี่ครับใส่เป็นก้อนๆวุ้นๆไปอย่างนี้เลยครับ เลือดโครงใส่ลงไปครับ ประมาณนี้ ปรุงรสเลยครับ ใส่ผงนัวครับ บึ้ม ใส่น้ำปลาครับ นี่ครับ มันนี้ก็คนให้เข้ากันครับให้ผงชูรสละลายเท่านั้นครับ ธรรมดาผงชูรสมันก็บ่มีรสชาตินะแต่ว่ามันสิช่วยให้เรารับรสชาติอื่นได้ดียิ่งขึ้นครับ เพราะนั้นต้องให้เพิ่นละลายก่อนครับ โอ้ยเนื้อสดๆเครื่องในสดๆมาถือกับบีสดๆจังซี่ครับโอ้หอมขึ้นมาครับ ธรรมชาติของบีมันก็เป็นตัวช่วยในการย่อยสลายไขมันโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเนาะ มาถือกับมันเสือเข้าไปเนี่ยโอ้ยหอมขึ้นมาอย่างคักเลยครับ ต่อไปครับซอยใบมะกรูดใส่ครับพี่น้องท่านผู้ชมเพิ่มความหอมโดยใบมะกรูดครับผม หั่นฝอยนะครับ นี่ครับซอยทีทีคือซื้อร้านนี่แหละครับ ซื้อร้านคือบ่าวบอยซอยทีนี่แหละ เอาใส่ลงไปเลยผู้ใดมีใบบักเวอร์ใส่ใบบักเวอร์นะครับเด้อ นี่ ใส่อโรมาหั่นสดๆใส่สดๆจริงๆเลยครับ แต่ซอยทีใหม่มันเศร้าหอมเนี่ย ตามด้วยพริกป่นข้าวคั่วครับ เครื่องในเยอะต้องรสจัดหน่อยครับ นี่นะครับ เผ็ดๆตามด้วยข้าวคั่วโอ้พริกหอมยังครับครับคั่วใหม่หอมๆเลยข้าวคั่วกัน จังหวะนี้ก็น้ำลายแตกแล้วครับกำลังคนลาบนี่ อืม นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย สุดคัก อือ โคตรสุดอะครับ หอมตีดังทวนๆเลยอย่างไรนี่ อยากให้ท่านผู้ชมนี่ได้กินน้ำเด้อครับ อยากให้กินมันไทยทอดผ่านกล่องได้เนาะ สุดๆเลย ใส่หอมก็เป็นอันจบแล้วครับอยู่ร้านใส่แต่หอมบัวนะครับเด้อ หอมอื่นเอาไปกินกับเอาครับบ่อยากให้มัน มีหอมป้อมหอมปีหอมสะระแหน่หอมแขกหอมแดงอิหยังบ่ได้ใส่ครับ มันสิมากบกลิ่นหอมของวัตถุดิบหลักของเรานะครับเนาะ กบกลิ่นเนื้อกบกลิ่นบีครับ ใส่เพราะมันตัดสีตัดสันกันซื่อครับพ่อแดงตัดกับเขียวซื่อครับ ใส่ไปประมาณนี้ครับ เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยอีหลีอีหลอแล้วครับบัดนี้ อืม เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานใส่จานเลยครับ เสียบๆถึงๆสิครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่สนใจอยากมาลองลิ้มชิมรสก็เรียนเชิญนะครับเด้อ ร้านซอยถี่คาเฟ่และร้านบ่าวบอยซอยถี่ในทุกๆสาขาครับผม นี่เลยครับมีแบบนี้นะครับในทุกๆสาขาเลยครับ โอ้สวดจูกูครับ นี่ครับห้อยหอมตบหน้าเทิงจังหน่อย เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อย นี่ครับ ที่เด็ดเลย กินแกล้มกินกับกับผักสดครับเสียบๆถึงๆอย่างสีเลยครับแบบเด็ดๆนะครับ สำหรับพิกัดความแซ่บในแต่ละสาขาเนาะครับพี่น้องท่านผู้ชม สาขาที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับสาขาหนึ่งของเราสาขาแรกเริ่มอยู่ที่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผม เปิด บริการทุกมื้อหยุดแค่วันพุธมื้อเดียวครับอยู่สาขาหนึ่งนะครับเนาะพิมพ์ค้นหาใน Google Map ได้ครับว่าซอยถี่คาเฟ่นะครับสาขาที่สองสาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับอยู่ถนนนิตโยครับผมอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตทครับผมอยู่ก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลนะครับเนาะ สำหรับพิกัดค้นหาใน Google Map เลยครับพิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับร้านนี้เปิดบริการทุกมื้อครับบ่มีวันหยุดครับผมและสาขาที่สามครับที่เรากำลังถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้อยู่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ริมถนนมิตรภาพครับผมอยู่ตรงข้ามกันกับโฮมฮับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับอยู่ติดกันกับโชว์รูมรถซูซูกิครับผมสำหรับพิกัดเส้นทางก็พิมพ์ค้นหาได้ว่าบ่าวบอยซอยถี่ขอนแก่นนะครับเนาะร้านนี้ก็เปิดบริการทุกมื้อนะครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มบ่มีวันหยุดครับผมสาขาที่สี่อยู่ลาดกระบังนะครับอยู่ในพื้นที่เคหะร่มเกล้าครับอยู่ถนนเคหะร่มเกล้าติดกันกับปั๊มน้ำมันปตทครับผมอยู่เยื้องๆกับบิ๊กซีเคหะร่มเกล้าครับพิมพ์ค้นหาได้ว่าบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังครับร้านนี้เปิดบริการ สิบเอ็ดโมงฮอดห้าทุ่มครึ่งครับบ่มีวันหยุดคือกันครับผม สาขาที่ห้าครับเป็นสาขาแฟรนไชส์นะครับเนาะเพิ่นซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเนาะอยู่ถนน สิงหวัฒน์อยู่ฝั่งเดียวกันครับเส้นทันเลยเส้นทันมาทางสิไปสุโขทัยนะครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับอยู่ซ้ายมือครับผมร้านนี้ก็เปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงฮอดสี่ทุ่มครับบ่มีวันหยุดคือกันครับผม พิมพ์ค้นหาใน Google Map ได้ว่า ซอยถี่คาเฟ่สาขาพิษณุโลกนะครับสาขาที่หกนะครับเนาะซึ่งกำลังสิเปิดไวๆนี่ครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเปิดทำการวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมเป็นมื้อแรกนะครับเนาะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกันกับศาลากลางหลังใหม่ครับผมอยู่ถนนแจ้งสนิทฝั่งสิออกไปทางอำเภอเคืองในนะครับเด้ออยู่ใต้ซุ้มประตูเมืองครับผมอุบลพอดีครับผมร้านนี้ก็สิเปิดทำการกันในช่วงเวลาแบบเดียวกันนะครับเนาะบ่มีวันหยุดคือกันครับผม และฝากได้เลยครับสาขาใหม่ที่กำลังสิขึ้นในสาขาต่อไปก็สิเป็นทางร้อยเอ็ด สกลนครและพี่น้องทางสปป.ลาวครับนครหลวงเวียงจันทร์ครับในโอกาสต่อไปครับผม ส่วนในด้านของ ธุรกิจแฟรนไชส์นะครับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้ไปทำมาหากินกระทัก หรือว่าโทรเข้ามาหาบ่าวบอยโดยตรงได้นะครับเด้อที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 ครับเบอร์โทรนี้รับ สู่เรื่องสู่เล่าครับผมโทรมาจองโต๊ะก็ได้โทรมาสั่งอาหารล่วงหน้าก็ได้ธรรมดาเมนูจังซี่เนาะครับเนาะเปิดได้หลายสาขาจังซี่พี่น้องท่านผู้ชมก็อาจสิ ย่านมันบ่คือกันย่านมันบ่แซ่บคือกันย่านคนละคนเฮ็ดจังซี่นะครับบ่มีปัญหาครับบ่าวบอยพวกเมนู พวกลาบพวกก้อยพวกต้มพวกอิหยังอย่างครับมันมีเครื่องปรุงสำเร็จรูปเบิดครับคือจังลาบนี่ครับก็สิเป็นจังซี่ครับเป็นน้ำปรุงสำเร็จรูป ปรุงออกมาผู้ใดปรุงก็ได้รสชาติแบบเดียวกันครับนี่ครับในนี้ก็มีบีมีน้ำปลามีผงชูรสสิบ่เค็มเกินไปสิบ่ขมเกินไปสิบ่โดด สิแซ่บครับก็แค่ไปเติมเผ็ด เป็นบักพริกป่นกับข้าวคั่วทีหลังเอาซื่อครับเพราะพวกนี้มันต้องสดใหม่ตลอดอันนี้มันสามารถดองไว้ได้นะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้บีงัวไปไว้อยู่ไว้กินนะครับปรุงลาบปรุงก้อยนี่ครับ ก็สามารถทักเข้าไปได้ที่เพจอ้ายบอยเดอร์นะครับเด้อก็จะมีเป็นแบบบรรจุขวดพร้อมส่งให้ในทุกๆจังหวัดคือกันครับผม นี่เลยครับบีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆครับต้องซอยถี่บีดองครับขมจนย่างเดาครับพี่น้องท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่าน ที่สอบถามเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับราคาอาหารอยู่ร้านนะครับเนาะ แต่ละร้านก็สิราคา ใกล้เคียงกันครับผมอาจสิมีลดหลั่นหรืออาจสิแพงกว่ากันไปอีกนิดนึงตามบริบทของสังคมแต่ละหม่องนะครับเนาะ อย่างในส่วนของสาขาขอนแก่นกับสาขาอุดรใส่ pattern เป็นเมนูเดียวกันนะครับเป็นใบกระดาษเป็นเมนูแบบนี้เหมือนกันเลยราคาก็เดียวกันอาหารก็แบบเดียวกันนะครับ นี่ครับก็สิเป็นพวก ลาบก้อยย่างต้ม จุอ่อมอู น้ำตกผ้าอีหยังพวกนี้ครับต้มแซ่บต้มขมอีหยังนี่อยู่ในเกณฑ์ราคาที่เริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทเป็นเมนูทั่วไปครับย่างเสือย่างลิ้นย่างนอก ก้อยก้อยสุกก้อยดิบลาบอีหยังนี่ครับซอยจุเนื้อตับหวาน อ่อมอ่ำอีหยังพวกนี้ครับราคาเก้าสิบเก้าบาทเบิดเลยครับเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับส่วนที่มันเป็นราคาขยับขึ้นมากก็จะเป็นพวกเมนูที่มันเฮ็ดยากขึ้นครับใส่กรรมวิธีใส่ขั้นตอนในการทำหลายอย่างเช่นพวกลาบมกหรือลาบแล้วต้องเอาไปห่อใบตองไปย่างไฟกับส่วนที่สูงถึงไม่เกิดอัพราคาขึ้นมากนะครับเนาะพวกต้มตีนซุปเปอร์พวกเนื้อทอดเนื้อทอดเป็นเนื้อแห้งนะครับเนาะมันเอาไปตากแดดแล้วมันหดลงสองเท่าครับ แล้วก็พวกทอดส้มเสือพวกแหนมเสือหยังส้มตอนหยังนี่ครับก็จะเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับขยับขึ้นไปจากกันอีกหน่อยนึงนะครับส่วนพวกที่มันเป็นจานใหญ่ขึ้นครับผมจานใหญ่ขึ้นกับพวกซอยจุรวมมิตรพวกจุเครื่องในรวมพวกเมนูย่างใส่ขอดพวกนี้มันสิเป็นของหายากนะครับพวกย่างบักบกสิบักบกนี่จานนึงต้องใส่จากงัวถึงสองตัวครับจังสิได้จานนึง ย่างใส่ขอดงัวนี่ก็ต้มจากสิบโลต้มแล้วก็จะเหลือมันประมาณสี่โลครับหรือสามโลกว่าครับตัวนี้ก็สิราคาก็สิโดดขึ้นมาอีกจังหน่อยนะครับเนาะพวกลาบเหนียวโบราณสิเฮ็ดยากครับฟักแล้วบ่แล้วต้องเอาไปตำพร้อมครับตำแล้วใส่เครื่องในโปะอย่างหลายนะครับนี่นี่ครับพวกก้อยข้าวโลสิก็เป็นอาหารจานใหญ่นะครับเนาะ ข้าวเสือเบือนนี่ยังหายากไปไงครับบ่าวบอยลง ลงทุนซื้อเสือมือนึงมือละหกสิบกิโลเพื่อสิเอาบักพร้าวแค่สี่ห้าโลไม่เห็นบักพร้าวเสือเบือนครับท่านผู้ชม <laughs> ที่เด็ดเลยบักพร้าวเสือเบือนบักพร้าวลงน้ำปลานะครับก็สิราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับต้มแซ่บต้มขมใส่ขวดนะครับเนาะนี่ครับเป็นราคาเดียวกันกับย่างใส่ขวดครับส่วนพวกทางนี้ก็จะเป็นคือกันครับเป็นเมนู special ครับผมพวกนี้เป็นพวกรวมมิตรก็สิเป็นถ้วยใหญ่ขึ้นมาครับ งัวน้อยเกิดตมมันสิก็สิเป็นจานจานใหญ่กว่าพวกนี้นะครับเนาะก็สิเป็นคนละราคาครับผมย่างร่วมพวกนี้ครับไปใส่หลายๆอย่างร่วมกันเข้าไป นี่ครับ พวกหม้อไฟพวกจุอดหลอดนี่ครับที่เพชรเป็นอันค่ำผมมากระเสครับเสือบเส้นห่านบันไดครับเดี๋ยวเป็นราคานี้นะครับเนาะจุอดหลอดจุร่วมมีจัมโบ้เป็นจานใหญ่นะครับเป็นจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนนี่ครับก็มีครับผมจุจุใจก็มีครับ ผู้ใดว่ากินเนื้อครับผมเป็นพวกเป็ดก็มีครับมีลาบเป็ด ต้มแซ่บเป็ดทอดไส้เป็ดย้อยเป็ดทอดเป็ดรวมมียังครับนี่ก็ราคาเป็นเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทคือกันครับผมบ่กินเป็ดอยากกินห่านห่านก็มีครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมมีลาบมีอำนะครับเนาะ บ่อยากกินห่านอยากกินไก่ง่วงไก่ง่วงก็มีครับผมนี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทมีลาบมีต้มนะครับไก่ง่วงมันตัวใหญ่โพดกินบ่ได้อยากกินไก่บ้านไก่บ้านก็มีครับผมต้มยำไก่บ้านย้อยไก่บ้านผัดกะเพราไก่บ้านนี่ครับย้อยก็คือคล้ายๆไก่อันเดียวกันแล้วครับไก่ไต่น้ำครับผม นี่ครับ ราคาตามนี้นะครับ กบทอดสมุนไพรก็มีครับนี่มีทอดกบเนี่ยต้มสมกบผัดกะเพรากบกับราคาตามนี้เลยครับผม ใส่ของสด ของชาวบ้านนะครับเนาะทั้งนั้นเลยครับ นี่เลยพวกเมนูปลาก็มีครับอ่าเป็นปลาเมื่อหันอยู่ทั้งบกแล้วมันอยู่ในน้ำก็มีครับ นี่ครับมีปลานิ่นกับมีหลักๆก็จะเป็นเป็นปลานิ่นกับปลาคั่งเนาะครับเนาะก็สิมีพวกต้มพวกลาบพวกต้มโค้งจิ้มจุ่มนะครับปลาจุ่มก็มีนะครับเด้อจุ่มปลาคั่งจุ่มปลานิ่นก็มีครับผม อยากกินหมูครับเมนู standard ก็มีครับผมลาบหมูต้มแซ่บหมูผัดกะเพราหมูน้ำตกหมูหมูมะนาวข้าวหมูย่างย่างใส่หมูย่างกระเพาะหมูลวกจิ้มหมูย่างหมูร่วมหมูจุ่มมีคือกันครับจิ้มจุ่มหมูอยากกินจิ้มจุ่มบ่กินเนื้อก็เอาหมูก็มีครับผม นี่ครับพวกย่ำพวกเยี่ยมก็มีครับโอ้หลากหลายนะครับเนาะ นี่ครับหนูนาก็มีครับผมหนูนาก็มีนะครับ นี่ครับพวกอาหารจานเดียวก็มีครับพวกย่ำเยี่ยมเยี่ยมกับกุ้งกับแกมนี่ครับเครื่องดื่มเครื่องดื่มก็มีครับผม นี่แหละหลากหลายยี่ห้อครับผม ประมาณตามนี้เลยครับเด้อ บ่อยากกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่อยากกินมึนเมาก็เอาใส่น้ำเปล่าซื้อก็มีครับสิบห้าบาทสามสิบบาทนะครับน้ำแข็งตามนี้ครับผมโซดาตามนี้เลยครับผมยังไงก็ฝากไว้นะครับพี่น้องท่านผู้ชมอันนี้เป็นราคาของสาขาอุดร กับขอนแก่นครับผมส่วนสาขาหนองหานนะครับเนาะกับเมนูกับไล่อาหารเป็นแบบเดียวกันครับแต่ว่ามันคนละราคาครับทางหนองหานจากเก้าสิบเก้าก็สิเหลืออยู่เจ็ดสิบบาทนี่ครับอันละเก้าสิบเก้าอันเมนูแบบเดียวกันปริมาณเท่ากันเพียงแต่ว่าตรงนั้นมันบ่มีค่าเช่าแล้วแล้วก็มันบ่มีแอร์บ่มีเออจังซี่นะครับมันบ่มีต้นทุนที่มันสูงขึ้นกว่ากันก็ขายสามารถขายราคาต่ำกว่ากันได้ครับจากเก้าจากเก้าสิบเก้าหรือว่าร้อยหนึ่งก็เหลือเจ็ดสิบจังซี่ครับหมดร้อยยี่สิบเก้าเหลือร้อยหนึ่งจังซี่ครับร้อยหกสิบเก้าเหลือร้อยห้าสิบจังซี่ นี่ครับสองเก้าเก้าเหลือสองห้าศูนย์อย่างซี่ครับนี่ครับราคาก็สิลดหลั่นกันมากนะครับลาบเป็ดเคยเก้าสิบเก้าก็เหลือเจ็ดสิบจังซี่ครับไก่ง่วงร้อยยี่สิบเก้าเหลือร้อยหนึ่งอย่างซี่ครับ ราคาลดหลั่นตามกันมาครับตามส่วนครับผม ประมาณนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องท่านผู้ชมในเด้อครับเด้อใกล้ร้านใดไปลองซิมเบิ่งร้านนั้นครับ บ่มีพี่น้องท่านผู้ชมก็บ่มีหลายสาขาปานนี้ครับพี่น้องท่านผู้ชมกำไรหน่อยๆบ่เป็นหยังครับว่าแต่ได้แบ่งปันความแซ่บกระจายกันไป อาศัยอาศัยเปิดหลายสาขาครับกำไรหน่อยอาศัยเปิดหลายสาขานะครับเนาะ ก็ฝากไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจนะครับพี่น้องเฮาอยากกินลาบกินก้อยกินอาหารอาหารแซ่บๆถึงๆ อ่ากับวัตถุดิบที่สดใหม่จังซี่ก็เรียนเชิญครับที่ร้านบ่าวบอยซอยถี่และซอยถี่คาเฟ่ในทุกๆสาขา ส่วนเมนูในคลิปนี้นะครับเนาะก็บ่ได้เป็นเมนูที่มันมีอยู่ในใบ ใบเมนูของทางร้านนะครับก็สามารถสั่งพิเศษกับพนักงานได้นะครับเด้อเปิดคลิปหรือว่าแคปภาพไปสู่พนักงานเบิ่งครับว่าอยากได้เมนูคือในคลิปนี้ทางร้านก็สามารถจัดให้ได้ในทุกๆเมนูครับบ่หมายถึงแค่ในคลิปนี้หรือในคลิปอื่นๆที่ท่านผู้ชมเคยเบิ่งเคยรับชมมานะครับสามารถสั่งได้เบิดครับบ่มีในใบกระดาษ ก็สามารถสั่งได้นะครับเด้อ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆช่องทางนี้นะครับเด้อแล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ